ตัวอย่างแรกมาแล้วจ้า ลิซ่ากับบทบาทใหม่ในฐานะนักแสดงในซีรีส์เรื่อง The White Lotus ซีซั่นสาม ไปชมตัวอย่างเล็กๆกันเลยจ้า
Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาของแฟนๆ เป็นอย่างมากหลังทราบข่าวว่าลิซ่า ลลิษา มโนบาล ได้ตอบตกลงรับงานแสดงซึ่งบทบาทใหม่ของเธอในฐานะนักแสดง ล่าสุดก็ทำเอาแฟนทั่วโลกต่างเซอร์ไพรส์เมื่อทาง เอช บี โอ Max ได้ปล่อยตัวอย่างแรกของซีรีส์ตลกร้าย เสียดสีประเด็นสังคมอย่าง The White Lotus ซีซั่นสาม ซึ่งถ่ายทำในประเทศไทยออกมาให้ได้เห็น แม้ว่าตัวอย่างคลิปจะออกมาแค่ไม่กี่วินาที แต่ลิซ่านั้นเด่นมากจริงๆ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมกับพูดว่า Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ มาในลุคของพนักงานต้อนรับโรงแรม